สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ไปผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น พระหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระผงนะฮะ ลักษณะของกล่องเนี่ยก็จะมีการพิมพ์นะครับ มีความชัดเจนฮะ ก็จะมีการบอกเลยนะว่าเป็นพระผงหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ เนื้อผงสมุดข่อยนะครับ เนื้อของใบลานนะครับ เนื้อผงดอกไม้แล้วก็ว่านมงคล108นะครับ ออกที่วัดบ้านนาอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ในปีพ.ศ. 2540 นะครับ ความชัดเจนของกล่องเนี่ย บอกรายละเอียดไว้หมดชัดเจนนะแล้วก็ลักษณะของกล่องเนี่ยออกแบบมาได้สวยแล้วก็ดีมากครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยเวลาเปิดมานะครับ สามารถที่จะพับนะฮะ แล้วก็กล่องเนี่ยสามารถ ที่จะตั้งได้นะครับ ก็จะมองเห็นองค์พระนะครับ ในมุมลักษณะเอียงๆนะความชัดเจนนะ ประโยชน์ดีมากนะครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระนะครับ อยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ก็จะขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ลักษณะของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ มองเห็นองค์พระนี่ชัดเจนมากครับ เพราะว่าองค์พระก็จะปัดทองนะฮะ ความสว่างของสีทองเวลา กระทบกับแสงก็เป็นประกายสวยงามครับ สว่างมากครับ ก็นึกถึงองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เพราะว่าองค์พระเนี่ยครับ เป็น สีทองประกายสวยงามครับ ที่บริเวณฐานด้านล่างครับ ก็จะมีชื่อนะครับ พระพุทธโสธรนะครับ แล้วก็ปัดทองไว้ด้วยนะฮะ สวยงามมากครับ ลักษณะของการปัดทองนะครับ องค์พระก็มีมิติมีความสวยงามนะครับ มองจากมุมด้านข้างครับ ด้านบนนะฮะ ก็บริเวณฐานด้านล่างมองขึ้นมา ความสวยงามมิติครับ สว่างครับ ดูแล้วก็ สบายตาแล้วก็สบายใจครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ เห็นองค์พระแล้วสบายใจมากครับผม แล้วก็ที่ลักษณะบริเวณ ด้านข้างครับ ก็จะเป็น ซุ้มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของลายไทยนะ ก็จะขออนุญาตขยายนะ ความคมชัดของลายไทยนะ ความสวยงามฮะความอ่อนช้อยฮะ นี่ก็คือลักษณะของ พิมพ์ด้านหน้านะครับ ที่เป็นรูปของหลวงพ่อโสธรนะฮะ แล้วก็ที่ด้านข้างฮะ ก็จะมีรอยตัดแล้วก็สังเกตว่าก็จะมีมวลสารนะครับ เป็นเม็ด ขาวๆดำๆนะฮะ แดงๆแล้วแต่มวลสารที่ปรากฏขึ้นนะฮะ ก็จะมีเนื้อสมุดข่อยนะเนื้อของใบลานนะฮะ ผงเกสรดอกไม้แล้วก็ว่านมงคล108นะสวยงามนะ ก็จะมาดูองค์พระด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นการปั๊ม ยันนะฮะ ตัวยันก็จะมีความลึกความคมชัดเจนมากครับ ก็จะขออนุญาตขยายภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพที่ขยายขึ้นมา เบลอนะไม่ชัดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ นี่คือรายละเอียดของตัวยันด้านหลังนะ พิมพ์จมลงไปในเนื้อพระก็จะมีมิติมีความลึกความ คมชัดเจนนะครับผม อายุของพระก็สร้างมานานนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 นะครับ มวลสารนะเยอะมากครับเป็นเม็ดเล็กๆดำๆนะแล้วก็สีต่างๆที่เกิดขึ้นนะก็มวลสารแต่ละ เนื้อไม่เหมือนกันนะ ลักษณะของพิมพ์ด้านหลังนะ แล้วก็ที่ฐานด้านล่างนะ ก็จะมีการฝังเม็ดโค้ดนะครับ ก็จะขออนุญาตขยายภาพนะ ถ้าขยายขึ้นมาภาพเบลอก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอาจจะสั่นบ้างนะครับก็ต้องขอประทานโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะ ลักษณะของโค้ดที่ฝังนะ ลงไปที่บริเวณฐานด้านล่างขององค์พระนะ ครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็นำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะมาผ่อนคลายความเครียดกับพระ ที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะฮะ หลวงพ่อโสธรท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมี บารมีมากครับหลายๆวัดก็ได้นำไปจัดสร้างนะครับรูปแบบหลายรูปแบบครับแตกต่างกันไปนะฮะ อาราธนาพกพาติดตัวนะครับ ถ้าเรามีศรัทธานะครับปาฏิหาริย์ก็เกิดนะครับ เรื่องราวต่างๆมากมายครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ยินมานะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรนะ สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดชอบครับก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปนะผมจะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียดได้เรื่องอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับผมสวัสดีครับ